เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทัวร์กทมร่วมรับเชิญงานวันเกิดครบรอบ 11 ปีลูกทุ่งรักไทยเรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่ FC แห่ให้กำลังใจกันอย่างเหนียวแน่นเลย รวมไปถึงพี่ๆศิลปินรุ่นใหญ่ก็ให้การยอมรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากทำให้ภาพบรรยากาศมันมีความสดชื่นตลอดทั้งงานจริงๆครับ
อีหลาน้อยก็มา อันนี้ก็ สบายดีป่ะแหละ คนสวยอุ๋งอิ๋ง
นี่ทุกคนบรรยากาศพ่อพ่อแม่แม่ FC ต่อคิว สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับนั่นอยากจะมาสรุปบรรยากาศภาพงานเมื่อวานนะครับนั่นก็คืองานลูกทุ่งรักไทยครบรอบ 11 ปี หรือว่างานวันเกิด FM 90 นั่นแหละครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแน่นอนว่าเมื่อวานนั้นก็ได้เดินทางไปร่วมงานร่วมส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยสำหรับภาพบรรยากาศเมื่อวานก็จะได้เห็นผ่านตาไปหลาย ๆ คลิปแล้วใช่ไหมครับกับช่องพ่อฮักแม่ฮัก แล้วก็ช่องของเสี่ยนนท์แล้วก็ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหลาย ๆ ช่องที่ร่วมถ่ายบรรยากาศน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เดินทางเข้าร่วมรับเชิญในงานเมื่อวานนี้ร้องสองเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย แล้วก็เพลงสาวสำน้อยคอยฮัก แต่แน่นอนว่าลิขสิทธิ์แดงจ๋ากันเลยทีเดียว เพราะว่ามันเป็นเพลงที่เป็น master จริง ๆ ครับทำให้YouTube แต่ละช่องเนี่ยไม่สามารถที่จะถ่ายลงได้เต็มเพลงนั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อยากจะเอาบรรยากาศมาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันเฉยๆเช่นเดียวกับช่องนอนก็จะเป็นบรรยากาศซะส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่นอนอยากจะหยิบยกมาสรุปให้ฟังในวันนี้นั่นก็คือภาพบรรยากาศที่เกิดความอบอุ่นมากครับสำหรับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าเดินทางไปให้กำลังใจน้องเนี่ยอย่างหนาแน่นแล้วก็ท่วมท้นกันเลยทีเดียว หากจะเปรียบเทียบว่าโดดเด่นที่สุดในงานหรือไม่นนต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าอยู่ในลำดับต้นๆของศิลปินที่ไปร่วมงานเมื่อวานเลยก็คือ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากมาร่วมต่อแถวถ่ายรูปถ่ายคลิปกันแบบเรียกได้ว่าก็คือ ฉีกตัวออกมาก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าภาพความประทับใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นเวที ก็มีพ่อพ่อแม่ FC ร่วมถ่ายคลิปร่วมส่งกำลังใจรับทิปรับอะไรก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนลงเวทีมาแล้วคลิปช่องพ่อนนท์ก็ถ่ายให้เห็นแล้ว ก็คือบรรยากาศน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือหลังจากที่ลงจากเวทีแล้ว ภาพมันก็คือทำให้พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยยิ่งหลงรักเด็กคนนี้ไปอีกหลาย ๆ เลยก็คือนี่แหละครับ มาร่วมตอบรับมาร่วมถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็มาร่วมพบปะพ่อพ่อแม่ FC กันอย่างหนาแน่นกันเลยทีเดียว แล้วก็เรียกได้ว่าน้องเนี่ยมีเวลาให้กับพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยนะเมื่อวานน่ะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปที่ด้านหลังเวที รวมไปถึง การปลีกตัวออกมาถ่ายรูปที่ ตรงป้ายรถเมล์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่ FC คนไหนที่มีโอกาสได้เดินทางไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวานเนี้ยก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าได้เข้าไปต่อแถว หรือว่าได้เข้าไปร่วมถ่ายรูปเนี่ยได้ถ่ายรูปกันทุกคนจริง ๆสำหรับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานทำให้ภาพบรรยากาศเนี่ยมันรู้สึกว่ามันอบอุ่น ตั้งแต่เดินทางไปจนยันเดินทางกลับเลยก็ว่าได้ เพียงระยะเวลาประมาณไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะงานเริ่มบ่าย2เนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องประมาณบ่าย2ครึ่งแล้วก็น่าจะเดินทางกลับประมาณบ่าย3 4โมงนี่แหละครับ ก็คือบรรยากาศก็จะประมาณนี้ feel เหมือนกับงานร่วมรับเชิญแต่โดดเด่นมากในสายตา FC ในสายตาคนทั่ว ๆ ไป เพราะว่า FC แฟนคลับเนี่ยแห่ไปให้กำลังใจเยอะมาก แล้วก็ส่งเสียงกรี๊ดกันเยอะมาก นี่แหละครับรวมไปถึงพี่ๆศิลปินรุ่นใหญ่ที่ คร่ำหวอดอยู่ในวงการหมอลำคร่ำหวอดอยู่ในวงการลูกทุ่งเนี่ยมานานสักระยะหนึ่งแล้วอย่างเช่นพี่ตั๊กแตนชลดา ก็นี่แหละครับให้การยอมรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าก็คือทักทายกันอย่างสนิทชิดเชื้อกันเลยทีเดียวกับอุ๋งอิ๋ง แล้วก็พี่ตั๊กแตนชลดารวมไปถึงน้องยูกิไหทองคำด้วยนี่ก็คือเคยขึ้นเวทีร่วมกันมาก่อน ก็เป็นเรื่องปกติที่เข้ามาทักทายกัน แล้วก็อีกหลาย ๆ คนด้านหลังเวทีที่พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผ่านคลิป หรือว่าอาจจะได้เห็นผ่านคลิปบ้างเล็ก ๆ น้อยๆแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นต้องบอกแบบนี้นะครับว่าก็คือเหมือนกับเดินทางไปแล้วเป็นลูกรักเลยอ่ะก็เหมือนกับว่าพี่ๆเพื่อนๆศิลปินด้วยกันเนี่ยให้ความรักและเอ็นดูน้องเป็นอย่างมาก แล้วก็เดินทางเข้ามาทักทาย เดินเข้ามาพูดคุยกับน้อง รวมไปถึงFC แฟนคลับก็ให้การตอบรับน้อง มันถึงเป็นภาพบรรยากาศที่มีความอบอุ่นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพ่อฮักแม่ฮักเองที่ไปให้กำลังใจรวมไปถึงพี่ๆศิลปินที่เป็นรุ่นใหญ่มากหน้าหลายตาเลย ก็ให้การยอมรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย มันทำให้แบบภาพบรรยากาศมันออกมาแบบรู้สึกว่าอบอุ่นอย่างมาก และต้องยอมรับว่าพ่อโจก็ได้ขึ้นเวทีด้วยแต่ไม่ได้ร้องเพลงนั่นอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะได้ร้องเพลงเนี่ยประมาณ 1 เพลงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นพี่วัดศิวดลพี่ออมแอม รวมไปถึงแล้วก็ขึ้นเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยพ่อโจขึ้นมาแค่โปรโมทหนังคายอ้อนั่นก็อยากแสดงให้เห็นแบบนี้นะครับว่าที่พ่อโจไม่ได้ร้องเพลงก็คือเสียสละให้ลูกสาวได้ร้องแล้วก็โปรโมทเพลงตนเองจำนวน 2 เพลงนั่นเองครับนี่ก็คือภาพความประทับใจที่นั่น รู้สึกได้แม้บอสโจจะไม่ได้บอกว่าผมเสียสละให้ลูกร้องนะครับแต่ว่าภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนเพราะว่าทุกคนเนี่ยที่ขึ้นมาได้ร้องแค่เพลงเดียวจริงๆขนาดพี่ตั๊กแตนเต็มที่เลยก็ 1-2 เพลงหรือเปล่านะไม่แน่ใจน่าจะเพลงเดียวจริงๆแล้วก็ทักทายแฟนคลับแล้วก็ลงไปถ่ายรูปแค่นั้นเองครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ร่วมร้องเพลง2เพลงด้วยกันเพราะว่าพ่อโจเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เสียสละให้น้องได้ร้องเพลงรวมไปถึงนี่แหละครับได้ขึ้นมาโปรโมทหนังคายอ้อพร้อมกันแน่นอนว่าก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจเช่นกัน นั่นก็มีโอกาสได้เดินทางไปถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับเมื่อวานเรียกได้ว่าก็คือรู้สึกแบบเหมือนเดิมเลยก็คือตื่นเต้นนั่นแหละตื่นเต้นกับน้องมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็ยังมีความแบบประหม่าอยู่เพราะว่านานๆจะได้เจอน้องทีหนึ่งไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะจำได้แหละพี่หมอนอิงแล้วก็พี่แล้วก็น้องอะไรเงี้ยก็เห็นหน้าก็น่าจะจำได้แต่น่าจะจำชื่อกันไม่ได้แต่แน่นอนว่าก็ได้มีการเอาเสื้อไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซ็นด้วยก็ภาพความน่ารักก็ถ่ายให้เห็นแล้วบางส่วนก็จะรู้สึกว่าเราก็นี่แหละ เราจริงๆอ่ะเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนั่นมีหลายรุ่นนะแต่ก็คือยอมรับว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมากน้ำหนักขึ้นมา 5-6 กิโลเลยแล้วก็ทำให้ใส่ไม่ได้แล้วก็นี่แหละก็คือสั่งใหม่ก็นัดคู่หนึ่งไว้แล้วก็ได้ไปรับมอบด้วยกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็คือความจริงอ่ะน้องอุ๋งอิ๋งเซ็นไว้ให้แล้วตั้งแต่ ที่สนามสระบุรีแต่ว่าก็คือไหนๆก็ได้เจอแล้วก็คือให้เซ็นกันอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าได้2ลายเซ็นเลยก็คุ้มมากสำหรับเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็รอชุดรอเสื้อวินเทจสีเทาที่ต่อเต้ยกำลังจะส่งมาอีกนี่ก็คืออีกหนึ่งคอลเลกชันที่น่อนสะสมไว้เช่นกันสำหรับรัตนาพรแบรนด์แต่แน่นอนว่าภาพบรรยากาศเมื่อวานเนี้ยก็มีอีกหลายๆช็อตมีอีกหลายๆมุมที่เรียกได้ว่ามีความประทับใจแล้วก็เกิดความประทับใจนะอีกหนึ่งมุมเลยที่น่อนอยากจะหยิบยกมาเล่าก็คือภาพความน่ารักของพ่อฮักนี่แหละครับที่นัดกันใส่เสื้อมานะเห็นเมื่อวานน่าจะเป็นการใส่เสื้อเหลืองซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็นี่แหละครับมาเป็นบริการให้ลูกสาวมาเป็นบริการให้กับน้องสาวก็คือไม่ได้บอกว่าจะเป็นการแบบกีดกันให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยไม่ให้ถ่ายรูปนะเหมือนกับว่าเป็นการจัดระเบียบซะมากกว่าก็คือพาน้องเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ที่มันโล่งแจ้งพื้นที่ที่มันสามารถรองรับ FC ได้มากก็เลยนำมาซึ่งภาพความประทับใจนั่นแหละครับนี่ก็คือขออนุญาตชื่นชมทางพ่อฮักที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจัดระเบียบไว้ให้เป็นอย่างดีเลยส่งผลให้ภาพบรรยากาศมันไม่ดูว่าเฮ้ยทำไมฉันมาฉันไม่ได้ถ่ายทุกคนได้ถ่ายและภาพบรรยากาศมันก็ออกมาน่ารักอย่างที่นอนได้หยิบยกประเด็นมาเล่าแล้วก็รวมไปถึงถ่ายคลิปวิดีโอให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันนั่นแหละครับก็คือภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันก็เป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยการันตีได้แล้วไหมว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือขวัญใจมหาชนจริงๆ และแน่นอนว่าศิลปินที่ 50-60 คนเนี่ยเราไม่รู้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยศิลปินจะ มีความตื่นเต้นหรือว่าให้ FC ให้การต้อนรับมากแค่ไหน แต่ว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ไปเมื่อวานเนี่ยแล้วพ่อพ่อแม่ FC ใส่เสื้อบ้านฮักพ่อพ่อแม่ FC ที่มาจากแดนไกลแล้วก็มาร่วมให้กำลังใจเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งภาพที่มันแสดงให้เห็นแล้วว่านี่แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออีกหนึ่งศิลปินที่มีกระแสและดังมากในขณะนี้ในวงการลูกทุ่งหมอลำส่งผลให้ภาพบรรยากาศมันดูคึกคักแล้วก็สดใสไปด้วย นี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์ครับที่ร่วมรับเชิญงานลูกทุ่งรักไทยครบรอบ 11 ปีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอยากจะสรุปให้ฟังกันแบบนี้คร่าวๆหากมีประเด็นใดที่ตกหล่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาร่วมแชร์ความรู้สึกร่วมแชร์มุมมองสำหรับพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนกันได้นะครับแน่นอนว่าหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าแล้วก็มาชี้แจงอธิบายให้มันเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ